อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ ปฐมกาลบทที่ 41 42 และมัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 23 ประจำวันที่ 17 มกราคม เรามาเริ่มที่ปฐมกาลบทที่ 41 ครับ โยเซฟอธิบายพระสุบินของฟาโรห์ อยู่มา2 ปีเต็มฟาโรห์ทรงสุบินว่าทรง ยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ทันใดนั้น มีโค7 ตัวอ้วนพีงามน่าดูขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์นั้น กินใบอ้ออยู่แล้วนี่แน่มีโค7 ตัว ซูบผอมน่าเกลียดตามขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์มายืนข้างโคอ้วนพีที่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ โคที่ซูบผอมน่าเกลียดได้กินโคอ้วนพีงามน่าดูทั้ง7 ตัวนั้นเสียแล้วฟาโรห์ตื่นบรรทม พวกบรรทมหลับไปอีกทรงสุบินครั้งที่สองว่านี่เนี่ยมีต้นข้าวต้นเดียวออกรวง7 รวงเป็นข้าวเมล็ดแต่งงามดีและมีรวงข้าว7 รวงงอกขึ้นมาภายหลังเป็นข้าวลีบและเกรียมเพราะลมตะวันออก รวงข้าวลีบ7 รวงนั้นได้กลืนกินรวงข้าวงามดี7 รวงนั้นเสียและฟาโรห์ตื่นบรรทมและทรงทราบว่าเป็นพระสุบิน เมื่อรุ่งเช้าพระองค์รุ่มร้อนพระทัยจึงรับสั่งให้เรียกโหรและพวกนักปราชญ์ทั้งปวงของอียิปต์มาเข้าเฝ้าและฟาโรห์ทรงเล่าพระสุบินให้พวกเขาฟังแต่ไม่มีใครทูลอะไร อธิบายพระสุบินนั้นแด่ฟาโรห์ได้ ขณะนั้นหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยจึงทูลฟาโรห์ว่าวันนี้ข้าพระบาทระลึกถึงความผิดของข้าพระบาทคือฟาโรห์ทรงพระพิโรธแก่เหล่าข้าราชการ ทรงขัง ข้าพระบาทไว้ในคุกที่บ้านผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ด้วยกันกับหัวหน้าพนักงานขนม ข้าพระบาททั้งสองฝันในคืนเดียวกันทั้งข้าพระบาทและเขาความฝันของแต่ละคนมีความหมายต่างกัน มีชายหนุ่มชาวฮีบรูคนหนึ่งอยู่ที่นั่นเป็นคนใช้ของผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ เมื่อข้าพระบาททั้งสองเล่าความฝันให้เขาฟัง ชายนั้นก็อธิบายความฝันของแต่ละคนให้ข้าพระบาททั้งสองฟังเขาอธิบายความฝันให้ข้าพระบาททั้งสองอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นคือฟาโรห์ทรงตั้งข้าพระบาทไว้ในตำแหน่งเดิมแต่อีกคนนั้นถูกแขวนคอ ฟาโรห์จึงรับสั่งให้เรียกโยเซฟมาเขาก็รีบไปนำมาออกมาจากคุกใต้ดินเมื่อท่านโกนศีรษะ ผลัดเสื้อผ้าแล้วก็เข้าเฝ้าฟาโรห์ฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟว่าเราฝันไป ไม่มีใครอธิบายความฝันได้เราได้ยินว่า เมื่อเจ้าได้ฟังความฝันเจ้าก็อธิบายความฝันได้โยเซฟจึงทูลตอบฟาโรห์ว่าไม่ใช่ข้าพระบาท พระเจ้าต่างหากจะประทานคำตอบอันควรแก่ฟาโรห์ฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่าในความฝันของเรานั้นนี่น่ะ เรายืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำไนล์โค7 ตัวอ้วนพีงามและดูขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์กินใบอ้ออยู่แล้วโค7 ตัวตามขึ้นมา ไม่งามแต่น่าเกลียดมากและซูบผอมเราไม่เคยเห็นมีโคน่าเกลียดอย่างนี้ทั่วแผ่นดินอียิปต์เลย โคที่ซูบผอมน่าเกลียดนั้นกินโคอ้วนพี7 ตัวแรกนั้นเสียเมื่อกินหมดแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ามันกินเข้าไป เพราะยังน่าเกลียดอยู่เหมือนเดิมแล้วเราก็ตื่นขึ้นในความฝันของเราอีกครั้งเรายังเห็นต้นข้าวต้นหนึ่งมีรวง7รวงงอกขึ้นมาเป็นข้าวเมล็ดแต่งและงามดี กับเห็นข้าวอีก7รวงงอกขึ้นมาภายหลังเป็นข้าวเหี่ยวลีบและเกรียมเพราะลมตะวันออก รวงข้าวลีบนั้นกลืน รวงข้าว7รวงนั้นเสีย เราเล่าความฝันให้โหรฟังแต่ไม่มีใครอธิบายได้โยเซฟจึงทูลฟาโรห์ว่าพระสุบินของฟาโรห์มีความหมายอย่างเดียวกันพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์ ทราบสิ่งที่พระองค์จะทรงทำโคอ้วนพี7ตัวนั้นคือ7ปีและรวงข้าวดี7รวงนั้นคือ7ปี เป็นความฝันเดียวกันโคเจ็ดตัวซูบผอมน่าเกลียดขึ้นมาภายหลังคือ7ปีกับรวงข้าว7รวงลีบและเกรียมเพราะลมตะวันออกนั้นคือ7ปีที่กันดารอาหารด้วย เป็นจริงอย่างที่ข้าพระบาททูลฟาโรห์คือพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์ทรงทราบสิ่งที่พระองค์ทรงทำ นี่แหละจะมีอาหารบริบูรณ์ทั่วแผ่นดินอียิปต์ถึง7ปีหลังจากนั้นจะเกิดการกันดารอาหารอีก7ปีจนประชาชนจะลืมความอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินอียิปต์เสียการกันดารอาหารจะล้างผลาญแผ่นดินเพราะการกันดารอาหารที่เกิดขึ้นตามนี้ประชาชนจึงจำความอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินไม่ได้ด้วยว่าการกันดารอาหารนั้นรุนแรงยิ่งนักที่ฟาโรห์ทรงสุบิน2ครั้ง ก็หมายความว่าสิ่งนั้นพระเจ้าทรงกำหนดไว้และพระเจ้าจะทรงทำให้สำเร็จในเร็วนี้ เพราะฉะนั้นฟาโรห์ทรงเลือกคนที่มีความคิดดีมีปัญญา ตั้งให้ดูแลแผ่นดินอียิปต์ขอฟาโรห์ทรงทำอย่างนี้คือทรงจัดพนักงานไว้ทั่วแผ่นดินและเก็บผล1ใน5ส่วนของดินแดนอียิปต์ไว้ตลอด7ปีอุดมสมบูรณ์นั้น ให้พวกเขาเก็บอาหารในปีที่อุดมสมบูรณ์เหล่านั้นซึ่งจะมาถึงไว้และสะสมข้าวด้วยอำนาจของฟาโรห์ไว้เป็นอาหารในเมืองต่างๆและให้พวกเขาเฝ้าดูแลไว้อาหารนี้จะได้เป็นเสบียงสำรองไว้แก่แผ่นดินระหว่าง7ปีที่กันดารอาหารซึ่งจะเกิดขึ้นในดินแดนอียิปต์ ดังนั้นแผ่นดินจะไม่พินาศไปเพราะการกันดารอาหาร โยเซฟได้เป็นใหญ่ฝ่ายฟาโรห์และ ข้าราชการทั้งปวงต่างเห็นชอบในข้อเสนอนี้ฟาโรห์ตรัสกับบรรดาข้าราชการว่าพวกเราจะหาคนที่มีวิญญาณพระเจ้าอยู่ในตัวเหมือนคนนี้ได้หรือฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่าเพราะพระเจ้าได้ทรงสำแดงเรื่องทั้งสิ้นนี้แก่เจ้าจึงไม่มีใครที่มีความเข้าใจและมีปัญญาเหมือนเจ้าเจ้าจะเป็นผู้ดูแลราชสำนักของเราและให้ประชาชนทั้งหมดของเราทำตามคำของเจ้าเว้นแต่พระที่นั่งเจ้านั้นจะเป็นใหญ่กว่าเจ้าฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟอีกว่าเราให้ท่านอนอยู่เหนือแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมดฟาโรห์ทรงถอดแหวนเราออกจากพระหัตถ์ ทรงสวมให้มีมือโยเซฟ กับให้สวมเสื้อผ้าป่านนี้เนื้อละเอียดและทรง สวมสร้อยคอทองคำให้ที่คอให้โยเซฟให้ข้าราชการ ให้ราชรถคันที่สองเป็นของพระองค์มีคนร้องประกาศข้างหน้าว่าคุกเข่าลงดังนี้แหละพระองค์ทรงตั้งท่านให้อยู่เหนือดินแดนอียิปต์ทั้งหมดฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟอีกว่าเราคือฟาโรห์และเราจะไม่ให้คนทั่วแผ่นดินอียิปต์ยกมือยกเท้าได้เว้นแต่เจ้าจะอนุญาตฟาโรห์ประทานนามโยเซฟว่า ซาเฟนัสปาเนอาและประทาน เอาเสนัตบุตรีโปทิเฟราปุโรหิตเป็นเมืองโอนให้เป็นภรรยาโยเซฟก็ออกไปทั่วดินแดนอียิปต์ เมื่อโยเซฟเข้าเฝ้าฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์นั้นท่านอายุได้30 ปีแล้วท่านก็ออกจากพระหัตถ์ฟาโรห์ไปทั่วดินแดนอียิปต์ใน7 ปีที่อุดมสมบูรณ์นั้นแผ่นดินก็เกิดผลมากมายโยเซฟสะสมอาหารของทั้ง7 ปีซึ่งมีอยู่ในดินแดนอียิปต์ให้ไว้หมดเก็บอาหารไว้ในเมืองต่างๆอาหารที่เกิดขึ้นในดินแดนรอบเมืองเรือก็เก็บไว้ในเมืองนั้นโยเซฟสะสมข้าวไว้ดุจเม็ดทรายในทะเลทรายมากมายจนต้องหยุดนับเพราะนับไม่ถ้วน ก่อนถึงปีกันดารอาหารโยเซฟมีบุตรชาย2 คนซึ่งนางเสนัตบุตรีโปทิเฟราปุโรหิตเมืองโอนมีให้ท่าน โยเซฟเรียกลูกหัวปี ว่ามนัสเส เพราะว่าพระเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้าลืมความยากลำบากทั้งปวงและพงศ์พันธุ์ทั้งหมดของบิดาเสีย บุตรสองท่านเรียกชื่อว่าเอฟราอิมเพราะว่าพระเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้ามีพงศ์พันธุ์ทวีขึ้นในดินแดนที่ข้าพเจ้าได้รับความทุกข์ใจ7 ปีที่อุดมสมบูรณ์ในดินแดนอียิปต์ก็ล่วงไปจึงเริ่มเกิดการอาหาร7 ปี ดังที่โยเซฟทำนายไว้ การกันดารอาหารนั้นเกิดทั่วแคว้นทั้งหลายแต่ทั่วดินแดนอียิปต์ยังมีอาหารอยู่เมื่อชาวอียิปต์อดอยากประชาชนก็ร้องทูลอาหารต่อฟาโรห์ฟาโรห์มีรับสั่งแก่ชาวอียิปต์ทั้งหลายว่าไปหาโยเซฟท่านบอกอะไรก็จงทำตาม การกันดารอาหารแผ่ไปทั่วแผ่นดินโยเซฟก็เปิด ฉางออกขายข้าวแก่ชาวอียิปต์เพราะการกันดารอาหารในแผ่นดินอียิปต์รุนแรงมาก ยิ่งกว่านั้นทั้งโลกก็มาหาโยเซฟที่อียิปต์เพื่อซื้อข้าวเพราะการกันดารอาหารร้ายแรงไปทั่วโลก มาต่อที่ปฐมกาลบทที่42ครับ พวกพี่ของโยเซฟไปอียิปต์เมื่อยาโคบรู้ว่ามีข้าวในอียิปต์จึงพูดกับพวกลูกชายของเขาว่ามานั่งมองดูกันทำไมเล่ายาโคบพูดต่อไปว่านี่แน่พ่อได้ยินว่ามีข้าวในอียิปต์พวกเจ้าจงไปลงที่นั่นซื้อข้าวมาให้พวกเรา เพื่อพวกเราจะได้มีชีวิตต่อและไม่ตาย พวกพี่ชายของโยเซฟทั้ง10 คนก็ไปซื้อข้าวที่อียิปต์แต่เบนจามินน้องชายของโยเซฟนั้นยาโคบไม่ให้ไปกับพวกพี่ชายเพราะเขากล่าวว่าเกรงว่าจะเกิดอะไรแก่เขา ดังนั้นบรรดาบุตรชายของอิสราเอลก็ไปซื้อข้าวพร้อมกับคนอื่นๆที่เดินทางไปเพราะการกันดารอาหารที่เกิดขึ้นในดินแดนคานาอัน โยเซฟเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินและ เป็นผู้ขายข้าวให้แก่ประชาชนทุกคนในแผ่นดินพวกพี่ชายของโยเซฟก็มาโน้มตัวลงซบหน้าถึงดินคำนับท่าน เมื่อโยเซฟเห็นพวกพี่ชายของท่านก็จำได้แต่ทำเป็นไม่รู้จัก และพูดจาดุดันกับพวกเขาท่านถามพวกเขาว่าพวกเจ้ามาจากไหนเขาตอบว่ามาจากดินแดนคานาอันเพื่อซื้ออาหาร โยเซฟจำพวกพี่ชายได้แต่พวกพี่ชายจำท่านไม่ได้ โยเซฟระลึกถึงความฝันที่เคยฝันถึงพวกเขาท่านกล่าวแก่พวกพี่ชายว่าพวกเจ้าเป็นสายลับแอบมาดูความอ่อนแอของแผ่นดิน พวกเขาจึงตอบว่า นายเจ้าข้าไม่ใช่อย่างนั้นพวกผู้รับใช้ของท่านมาซื้ออาหาร ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกันเป็นคนซื่อสัตย์ พวกผู้รับใช้ของท่านไม่ใช่สายลับโยเซฟบอกเขาว่าไม่จริงพวกเจ้ามาดูความอ่อนแอของดินแดนนี้ พวกเขาจึงตอบว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้รับใช้ของท่านเป็นพี่น้อง12คนเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกัน อยู่ในดินแดนคานาอันตอนนี้น้องสุดท้องยังอยู่กับบิดาแต่อีกคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วโยเซฟตอบพวกเขาว่าที่ข้าว่าพวกเจ้าเป็นสายลับนั้นจริงๆจริงแน่ๆ ข้าจะทดลองพวกเจ้าดังนี้โดย พระชนฟาโรห์พวกเจ้าจะไปที่นี่ ไม่ได้เว้นแต่น้องสุดท้องมาที่นี่พวกเจ้าต้องดูในคุกก่อนพวกเจ้าต้องอยู่ในคุกก่อนให้คนหนึ่ง ในพวกเจ้า ไปพาน้องมาเพื่อพิสูจน์ถ้อยคำของเจ้าว่าเจ้าพูดจริงหรือไม่มิฉะนั้นโดยพระชนฟาโรห์พวกเจ้าเป็นสายลับแน่ และโยเซฟก็ขังพวกพี่ชายไว้ด้วยกันในคุก3 วัน ในวันที่3โยเซฟบอกพวกเขาว่าทำอย่างนี้แล้วจะรอดชีวิตเพราะข้ายำเกรงพระเจ้า ถ้าพระเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์จงให้คนหนึ่งในพวกเจ้าถูกขังอยู่ในคุกคนอื่นนำข้าวไปเพื่อบรรเทาการอาหารที่บ้านของพวกเจ้า แล้วพาน้องสาวสุดท้องมาหาเราดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่าพวกเจ้าพูดจริงและพวกเจ้าจะไม่ตายพวกพี่ชายก็ทำตาม พวกพี่ชายจึงพูดกันว่าสมควรแล้วที่เรามีความผิดเรื่องน้องของเราเพราะเราไม่ได้เห็นความทุกข์ใจของน้องเมื่อเขาอ้อนวอนเราแต่เราไม่ฟังเพราะฉะนั้น ความ ทุกข์ใจครั้งนี้จึงเกิดแก่เรา ฝ่ายรูเบนพูดกับน้องทั้งหลายว่าข้าบอกพวกเจ้าไม่ใช่หรือว่าอย่าทำบาปต่อเด็กนั้นแต่พวกเจ้าไม่ฟังเพราะฉะนั้นการตอบแทนเรื่องโลหิตของน้องจึงมาถึงพวกพี่ชายไม่รู้ว่าโยเซฟฟังออกเพราะว่าเมื่อพูดกันมีคนเป็นล่ามโยเซฟก็ออกไปร้องไห้แล้วกลับมาพูดกับเขาอีกท่านอาซิเมโอนออกมามัดไว้ต่อหน้าพวกเขาโยเซฟบัญชาให้ใส่ข้าวในถุง ขายของพี่ชายให้เต็มและคืนเงินและแต่ละคน ไว้ในกระสอบของทุกคนด้วยและให้อาหารไปกินกลางทางก็ใช้
3 ลูก 50
คนใช้ก็ทำตาม
มะละกอแดง
พวกพี่ชายของโยเซฟกลับไปคานาอัน
มะม่วงแก้วทิพย์ครับ
เมื่อพวกเขาบ
แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบ 3 ลูก 50
รรทุกข้าวใส่หลังลาเสร็จแล้วก็ออกเดินทางไป
สาลี่หวานกรอบ3ลูก 50
เมื่อคนเปิดกระสอบออก
กล้วยหอม
เอาข้าวให้ลากิน
2
ณที่หยุดพักก็เห็น
แดง
เงินของเขาอยู่ที่ปากกระสอบนั้น เขาจึงบอกกับพี่ชายเขาจึงบอกกับพี่น้องของเขาว่านี่เนี่ยเงินของฉันกลับคืนมาที่ปากกระสอบของฉันพี่น้องตกใจตัวสั่นหันหน้าเข้าหากันพูดกันว่าพระเจ้าทรงทำอะไรอย่างนี้แก่เรา เมื่อพวกเขากลับไปพบยาโคบบิดาของเขาในแดนคานาอันพวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแก่พวกเขาให้บิดาฟัง ท่านผู้เป็นเจ้านายของดินแดนนั้น พูดจาดุดันกับพวกเรา เหมาเอาว่าพวกเราเป็นสายลับ ดูดินแดนนี้ ดินแดนนั้นพวกเราเรียนว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ได้เป็นสายลับข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกันมีพี่น้อง12คน แต่น้องคนหนึ่งเสียชีวิตแล้ว ตอนนี้น้องสุดท้องอยู่กับบิดาในดินแดนคานาอัน แล้วท่านผู้เป็นเจ้าของดินแดนนั้นตอบว่านี่เป็นสิ่งที่ข้าจะได้รู้ว่าพวกเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์คือให้คนหนึ่งในพวกพี่น้องของ อยู่กับข้า จงเอาข้าวไปเพื่อบรรเทาอาการกันดารอาหารที่บ้านของเจ้าแล้วออกไปได้ จงพาน้องสุดท้องมาหาข้า ข้าจึงจะรู้ว่าพวกเจ้าไม่ได้เป็นสายลับแต่เป็นคนซื่อสัตย์ แล้วข้าจะปล่อยพี่ชายไปพวกเจ้าจะยังได้ค้าขายในดินแดนนี้ เมื่อพวกเขา แก้กระสอบข้าวออกก็เห็นห่อเงินของแต่ละคนอยู่ในกระสอบเขาเมื่อเวลาพวกเขากับบิดาเห็นห่อเงินนั้นก็ทุกข์ใจยาโคบบิดาจึงพูดว่าพวกเจ้าทำให้พลัดพรากจากลูกของพ่อโจเซฟก็เสียไปแล้วซีเมโอนก็เสียไปแล้วและยังเอาเบนจามินไปอีกทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นความทุกข์สำหรับพ่อ รูเบนจึงบอกบิดาว่าถ้าลูกไม่พาเบนจามินกลับไปหาพ่อ พ่อจงเอาลูกชายทั้งสองคนของลูกข้าเสียจงมอบเบนจามินไว้ในความดูแลของลูกลูกจะนำกลับมาหาพ่ออีกยาโคบบอกว่าพ่อไม่ยอมให้ลูกของพ่อไปกับพวกเจ้า เพราะพี่ชายของเขาตายแล้วเหลือแต่เขาคนเดียวถ้าเกิดอะไรกับลูกพ่อในเวลาเดินทางไปกับเจ้าเจ้าจะพาผมหงอกของพ่อลงสู่ดินแดนตายอย่างเศร้าสลด อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบมัทธิวบทที่12ข้อที่1ถึง23สาวกเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโตในเวลานั้นพระเยซูเสด็จไปในนาในวันสะบาโตและบรรดาสาวกของพระองค์ก็หิวจึงเด็ดรวงข้าวมากินแก้หิวเมื่อฟาริสีเห็นข้าวจึงทูลพระองค์ว่าดูสิพวกสาวกของท่านทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโตพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านเรื่องที่ดาวิดได้ทำเมื่อท่านและพรรคพวกหิวหรือท่านได้เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้ารับประทานขนมปังเฉพาะพระพักตร์ ซึ่งท่านหรือพรรคพวกไม่มีสิทธิ์จะรับประทานเป็นสิทธิ์ของพวกปุโรหิตเท่านั้น พวกท่านไม่ได้อ่านในธรรมบัญญัติหรือที่ว่าพวกปุโรหิตในพระวิหารย่อมละเมิดกฎวันสะบาโตแต่ไม่มีความผิด แต่เราบอกท่านว่าที่เป็นใหญ่กว่าพระวิหารอยู่ที่นี่ ถ้าพวกท่านเข้าใจความหมายของพระคัมภีร์ที่ว่าเราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชาพวกท่านก็คงจะไม่ติดสินบน ลงโทษพวกที่ไม่มีความผิด เพราะว่าบุตรมนุษย์เป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโต ชายที่มือข้างหนึ่งลีบ และพระองค์เสด็จไปจากที่นั่นและทรงเข้าไปในธรรมศาลาของพวกเขา ที่นั่นมีคนหนึ่ง ที่มือข้างหนึ่งลีบคนทั้งหลายถามพระองค์ว่าการรักษาโรคในวันสะบาโตนั้นต้องห้ามหรือไม่เพื่อเขาทั้งหลายจะหาเหตุผลพระองค์ได้พระองค์จึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าถ้าใครในพวกท่านมีแกะตัวหนึ่ง และแกะตัวนั้นตกบ่อในวันสะบาโตคนนั้นจะฉุดลากแกะตัวนั้นขึ้นมาใช่หรือไม่ใช่หรือ มนุษย์คนหนึ่งย่อมประเสริฐยิ่งกว่าแกะมากทีเดียวเพราะดังนั้นจึงอนุญาตให้ทำการดีได้ในวันสะบาโตแล้วพระองค์ตรัสกับคนมือลีบนั้นว่าจงเหยียดมือออกเถิดเขาก็เหยียดออกและมือนั้นก็หายไปปกติเหมือนมืออีกข้างหนึ่ง พวกฟาริสีก็ออกไปปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรจึงจะฆ่าพระองค์ได้ ผู้รับใช้พระเจ้าทรงเลือกแต่พระเยซูทรงทราบถึงเสด็จ จึงเสด็จออกไปจากที่นั้น และมหาชนเดินตามพระองค์ไปพระองค์จึงทรงรักษาทั้งหลายให้หายโรคทุกวันและพระองค์ทรงกำชับพวกเขาไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือใครทั้งนี้เพื่อจะให้เป็นไปตามคำของอิสยาห์เพื่อผู้เผยพระนะว่านี่แน่ ผู้รับใช้ของเราซึ่งเราเลือกไว้เลือกสรรไว้ที่รักของเราผู้ซึ่งเราโปรดปรานเราจะให้วิญญาณของเราอยู่กับท่านท่านจะประกาศความ ยุติธรรมกับบรรดาชายชาติท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทและไม่ ร้องเสียงดังไม่มีใครจะได้ยินเสียงท่านตามถนน ไม่อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หักไส้ตะเกียบขวานจวนดับแล้วท่านจะไปดับ จนกว่าท่านจะนำความยุติธรรมสู่ชัยชนะและบรรดาประชาชาติจะฝากความหวังไว้กับท่าน พระเยซูและเบเอลเซบูขณะนั้น เขาพาทุกคน มาถูกผีสิงคนหนึ่งที่ตาบอดและเป็นใบ้มาหาพระองค์พระองค์ทรงรักษาเขาให้หายคนนั้นก็พูดได้และมองเห็น และฝูงชน ทั้งหมดก็อัศจรรย์ ใจถามกันว่าคนนี้ใช่บุตรดาวิดไหม จบการอ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบประจำวันที่ 17 มกราคม